สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมโนม ชาแนลนะคะ ว้าวชาวบ้านนะคะ ช่วยกันนะคะ ผูกผ้าที่โบสถ์นะคะ ป้าดา โอ้ ขยันมากเลยไม่ไปทานข้าวบ่
ทานข้าวหรือยังคะ
กินแล้วใช่ไหมคะ ป้าดามาอยู่นี่คือ
สะอาดเลย
สะอาดมากเลย
เออ
โอ้โห
เกลี้ยงเลยนะ
ไม่อยู่นิ่งเลยนะคะ
แม่ดา จะไม่ให้หญ้าขึ้นเลยจะไม่ใช่
ไม่หรอกให้มันเป็นลานแบบร่มรื่นไม่ต้องมีหญ้าเดินไปเดินมาสะดวก
โอ้ไม่ต้องมีหญ้า โอ้ดูนะ
คนขยันนะคะ
นี่ค่ะอยู่ที่ลานก็เรียบ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูโบสถ์นะคะ
อยู่ที่วัดก็เรียบ
อืมก็มีชาวบ้านนะคะมาช่วยกันผูกผ้านะคะ รอบโบสถ์นะคะ เนี่ยค่ะก็ผูกได้ เยอะแล้วนะคะ ด้านนี้ผูกเสร็จแล้วนะคะ ก็ผูกรอบๆนะคะ ไปด้านหลังนะคะแล้วก็ค่อยมาด้าน ข้างทางนั้นนะคะโอ้โห บายสี ไม่น่าเชื่อ นี่ ใกล้จะเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะสำหรับ ทีมงานบายสีนะคะ สวยมากเลยนะคะ สำหรับบรรยากาศช่วงกลางวันนะคะ ที่โบสถ์เนาะ ก็มีทีมงานชาวบ้านนะคะ มาผูกผ้านะคะ นี่ ก็ถึงจุดนี้แล้วนะคะ ด้านหลังแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวก็จะ ดึงขึ้นมาถึงจุดด้านหน้านะคะ ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากๆนะคะ ดูทีไรนะคะก็ สวยงามนะ ด้านนอกนะคะก็มีรถนะคะ ของเล่นนะคะ สไลเดอร์นะคะ ลูกโป่งเนาะก็มาจอดรอแล้วนะคะ เอาเรามาดูใบสีต่อ นี่นะคะก็ใกล้จะเสร็จนะคะ อีกไม่ ไม่เยอะนะคะ พรุ่งนี้ก็จะขึ้น โต๊ะใบสีนะคะ ตรงนี้เนาะ ด้านนี้จะร่มนะคะ ทีมงานใบสีก็เลยย้ายมาอยู่ทางนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดนะตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่
อ่ะ อะไรซิ่งซิ่งเนาะ
เอาตามสไตล์นะโอเค
โอ้โหเดี๋ยวอันนี้เตรียมหมอลำซิ่งหรือยังคะ เตรียมขาแดนหรือยังคะ
ไม่ถ้าดนตรีขึ้นน่ะลำซิ่งมันจะมาทันที
โอ้นะไม่ต้องออกเลยใช่ไหมคะเท้าไปขยับเท้าหน่อยแล้วเฮ้ยนะเฮ้ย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 โอ้โห
ขอแค่มีดนตรีใช่ไหมคะ เอ้ยเอ้ย
ไม่พัสลีได้เนี่ย
เอฟซีน่ารัก
โอ้โห
ไม่พัสลีปะ
บอกให้ทำอะไรก็ทำเนาะ
ยาง
นะน่ารักมากค่ะ คิดว่าพรุ่งนี้โรงทานน่าจะเยอะเนาะ น่าจะเยอะนะคะค่ะ แถวบ้านเรามีใครมาร่วมโรงทานไหม แถวบ้านเรามีใครไหมตรงนี้มีมีคนทำโรงทานไหมคะ
นี่ว่าประมาณ ทางบ้านเรือเขาเหรอ
สมาชิกเราตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เราไม่มีมีแต่
โอ้
ส่วนร่วมเฉยๆ
ส่วนร่วมเนาะ
เขาก็สิได้อยู่งานส่วน้นี้
โอ ยได้จับส่วนร่วมนี่ก็ถือว่าดีมากเลยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยเด้อนะคะ
มันบ่ยาวเนาะแต่ละโบสเนาะ มันบ่โดด มันบ่ได้เอาคันโฮมมาด้วยดีนะ
อันนี้เป็นอสมนะคะ
อะไร หึ
เป็นยังลูก
เตะอะไรเมื่อกี้
เป็นอะไร
เตะตะปูเหรอ เตะตะปูหรือเตะประตู
อืม
เตะตะปูไหนตะปูอยู่ไหนคะ
ตะปูอยู่ไหนลูก
เฮ้ย พี่เห็น
ปูอยู่บ้าน
พี่เห็นรถของเล่นมาแล้วนะ ของเล่นจะมาตั้งแล้วนะ
ของเล่นจะมาแล้วลูก
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างหน้าวัดอะ พี่เห็น ไปเล่นไหม
รู้จักขี่ไหมลูกของเล่นอยากเล่นไหมสไลเดอร์บ่
โอ้ โอ้โหแล้วทำไมวันนี้ไม่ไปโรงเรียนคะ เป็นอะไร
ช่างแผลยังไม่เทา
อะไรนะ
แผลยังไม่เทา
อะไรนะคะ
แผลยังไม่เทา
แผลยังไม่หาย
แผลยังไม่บรรเทา
แผลยังไม่เซา
เป็นไหนเป็นอะไรคะ เป็นอะไร เป็นอะไร
เป็นอะไร เป็นอะไรแผลถึงเป็น หืม
เป็นอะไรถึงเป็นแผล ไหน ไหนอยู่ตรงไหน นิ้วหรอ นิ้วมือหรอ
นิ้วก็แขน
อ๋อ
แขนเขาเป็น
เดี๋ยวรอไปเล่นเครื่องเล่นข้างนอกเนาะ ไปเปล่า
ไปบ่ลูก
ข้างนอกเหรอ
หน้าวัดเนี่ย
หน้าวัดลูก
พี่เห็นรถเข้ามาจะตั้งสไลเดอร์ละ
ไปไหม
ไม่ อยากไป อยากไป
ไปไหม
นอนได้
อยากไป
ฮะ
ไม่มีนอนได้อยู่
หืม
แต่พี่เว็บมีอยู่
ค่ะ
โอ้โห
นั่นของพี่เว็บไม่เอาอ่ะ
พูดเก่งมากๆเลยนะ คุยเก่งมากเลย กี่ขวบแล้วเนี่ย
สามปี สามปีไป
สามปี คุยเก่งมากเลย ชื่อน้องอะไรคะ ชื่อน้องอะไรคะ
เอาว่าดีๆลูก
น้องอะไรนะ
เด็กหญิงเด็กหญิงจ้ะชมพูโนต
อ๋อ
ชมพูโนต
น้องนูตเหรอ
จ้าทำไม
เออน่ารักมากเลย
อย่ามันจะไปพุทธจะไปพุทธลูกเลย มาพี่เดี๋ยวหมาจะกัด
ไปเล่นแล้วนะคะ เดี๋ยวรอไปเล่นเครื่องเล่นข้างนอกเด้อ
จ้าจ้าเด็กหญิงชมพูนุช ขัน
มาแล้ว กลับพระยังกลับพระยังอ่ะกลับพระยังอ่ะ